อีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะ สอบถามเข้ามาบอกว่าอยากได้เป็นรูปแบบแบบน่ารักน่ารักนะคะชิคๆบ้างนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เราแต่งนะคะ แต่งปะชายกระโปรงด้วยเนาะอันนี้ความยาวชุดนะคะลงมา 30 นิ้วก่อนเนาะตรงชายกระโปรงตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะชุดนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 38 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 38 นิ้วนะคะ อยู่ตรงหัวเข่านุ่มพอดีเลย อยู่ตรงหัวเข่านุ่มพอดีเลยนะคะ คุณลูกค้านะนุ่มสูง 160 เซนติเมตรเนาะคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะชุดนี้ 1,590 บาท ชุดนี้ 1,590 บาทค่ะ รูปแบบแขนนะคะ ตัดเป็นแขนกระดิ่งแบบนี้ค่ะ รูปแบบแขนนะคะ ตัดเป็นแขนกระดิ่งสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดนี้ 1,590 บาท เป็นงานซิปหลังค่ะ ใส่สบายนะ คุณลูกค้าค่ะเป็นงานซิปหลังนะ ใส่สบายค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่วงไหล่ตรงนี้ที่นุ่มใส่อยู่จะช่วงไหล่อยู่ที่นะคะ 14 นิ้วใช่ไหมแล้วก็รอบอก 36 ค่ะ ตรงเอวตรงนี้นะคะเราก็บวกเพิ่มเนาะปกตินุ่มจะใส่เอว 30 สะโพก 40 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นชุดเดรสนะคะ ก็จะตัดเป็นเอว 32 ค่ะ สะโพก 42 คุณลูกค้าขาความยาวชุดของชุดนี้อยู่ที่ 38 นิ้วนะคะ ระดับหัวเข่าของนุ่ม ระดับหัวเข่าของนุ่มค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นชุดเดรสอีกหนึ่งรูปแบบแล้วกันเนาะให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ วันนี้ 1,590 บาท วันนี้ 1,590 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยชุดนี้นะคะ รอบอก 36 ค่ะ รอบเอว 32 สะโพก 42 ค่ะ แล้วก็ความยาวของชุดอยู่ที่ 38 นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงคุณลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้นะ ไม่ว่าจะเป็นความยาวนะคะ ความยาวของชุดตรงนี้อยู่ที่ 30 นิ้ว แล้วนุ่มต่ออยู่ที่ 38 นิ้วค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสูงเนาะ ถ้าคุณลูกค้าสูง คุณลูกค้าบอกว่าเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะให้เป็น 40 ใช่ไหม40 แล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยให้เป็นอีก 10 ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นความยาวชุด 50 นิ้วก็ได้นะ แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมร่วมกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้นะคะ ในเรื่องของความยาวของชุดเนาะ รวมไปถึงความยาวของแขนในวันนี้ค่ะ รูปแบบแขนที่เราตัดนะคะ วันนี้คุณลูกค้าขารูปแบบแขนกระดิ่ง รูปแบบแขนกระดิ่งสวยๆคุณลูกค้าขาความยาวของแขนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย นุ่มมีผ้าให้เลือก4เฉดสีนะ นุ่มมีผ้าให้เลือก4เฉดสีคุณพี่จ๋า คุณพี่นะคะ รอดูรอชมได้เลยนะ จะมีสีกลมเข้มนะ กลมเข้มนะ อันนี้จะเป็นกลมเข้มแล้วก็ครีมค่ะ อันนี้จะเป็นกลมเข้มนะคะ กลมเข้มนะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีแดงส้มค่ะ จะเป็นสีแดงส้มแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ รูปแบบนี้ก็ใส่สบายนะ เป็นชุดเดรสที่ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าขาสามารถสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่าสวมใส่ชุดเดรสอยู่แล้วในชีวิตประจำวันรวมไปถึงแบบว่าเราออกไปทำกิจกรรมด้านนอกอย่างเงี้ย แล้วคุณลูกค้านะคะชอบสวมใส่เป็นชุดเดรสเนาะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้น รูปแบบนี้มันเป็นงานซิปหลัง รูปแบบนี้เป็นงานซิปหลัง ซึ่งคุณลูกค้านะคะจะนั่งใส่ นั่งใส่หรือว่ายืนใส่ก็ได้คุณลูกค้าขาสะดวกแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าจะชอบสีแดงขาวผืนนี้ สีแดงขาวผืนนี้ตัดเป็นชุดนี้เนาะสวยนะน่ารักนะคะน่ารักน่ารักเลยนะคะคุณพี่จ๋าคุณพี่สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยของเราจะเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดของเราจะเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดนะคะรวมไปถึงคุณลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์ร่วมกับนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าตรงตัวตรงนี้อยากให้เป็นลายสกอตทั้งหมดไม่อยากให้มีเชิงผ้าแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถบอกได้นะคุณลูกค้าก็สามารถบอกกับแอดมินได้เลยนะคะเพราะว่าของเราตัดได้อยู่แล้วเพราะว่าของเราตัดใหม่ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะอย่างเช่นคุณลูกค้าอยากได้เป็นลายสกอตทั้ง อยากได้เป็นลายสกอตเนาะตรงช่วงตัวทั้งหมดใช่ไหมเป็นลายสกอตทั้งหมดค่ะ เราก็จะวางผ้าเป็นลายสกอตแบบนี้ให้โอเคเนาะแล้วก็ตรงแต่ตรงปลายนะคะปลายของกระโปรงต้องใช้เป็นผ้าเชิงนะแต่ต้องใช้เป็นเชิงผ้านะคะคุณลูกค้านะทำให้ได้ค่ะขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ถ้าตรงนี้นะคะเป็นลายทั้งหมด ตรงแขนแล้วก็ตรงปลายของกระโปรงหางปลาตรงนี้จะเป็นตรงเชิงผ้าจะใช้เชิงผ้ามาแต่งนะคะคุณลูกค้าขาตามนี้เลยเดี๋ยวเราทำให้นะคะขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยผ้านี้เป็นผ้าอะไรหรอเป็นผ้าฝ้ายค่ะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะคุณลูกค้าขาแล้วอยู่ทรงสวยแบบนี้เลยนะคะอัดผ้ากาวเต็มชุดค่ะอัดผ้ากาวเต็มชุดจากนั้นนะคะก็วาง pattern แล้วตัดเย็บคุณลูกค้าจ๋าอันนี้ใช้2ผืนนะใช้ผ้า2ชิ้นค่ะใช้ผ้า2ชิ้นค่าผ้า 400 บาท
คุณ ชัยสวัสดีครับ
ค่าผ้า400บาทสำหรับคุณลูกค้าที่จะสั่งซื้อไปตัดเองค่ะค่าผ้า400บาทค่ะคุณพี่คะคุณพี่สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะใช้ผ้า2ชิ้นจ้ะสวยแล้วก็น่ารักด้วยใช่ไหมนะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถ
ยังไม่ได้ตัด
ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะ
ยัง
เป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดนะไม่ได้มีตัดไว้นะคะคุณลูกค้านะ
เลยประมาณเป็น10 วันก็ได้
แล้วก็เร็วนะรวดเร็วทันใจเพราะว่าทำไมนุ่มถึงไม่ได้ตัดไว้เพราะว่าช่างของเราตัดไวมากคุณลูกค้าขา7 ถึง 10 วันคุณลูกค้าก็ได้รับแล้วนะคะเราไม่ต้องจำเป็นต้องตัดไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าอย่างแบบว่าคุณลูกค้า
หัวใจ
อยากได้ความยาวแขนแค่8แบบนี้ซึ่งถ้าเราตัดไว้เราก็ต้องแก้ไขอีกนู่นนี่นั่นแล้วก็ด้วยสีด้วยอะไรอีกใช่ไหมคะคุณลูกค้าขานุ่มขออนุญาตอัปเดตแบบนี้ดีกว่าคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าเลือกทรงชุด เลือกทรงเสื้อเลือกทรงผ้าถุง เลือกทรงกระโปรงได้เลยแล้วก็ให้ทางร้านของเราตัดให้ยินดีค่ะตัดได้สบายมาก <laughs> เพราะว่าที่ร้านรับตัดอยู่แล้วนะคะตัดทุกวันนะคะช่างนะคะมาส่งงานประมาณ3วันก็มาแล้วนะ3วัน4วันก็มาส่งแล้วนะคะเพราะว่าช่างก็อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยชอบสีม่วงเหรอ ม่วงขาวม่วงครีมเหรอ <laughs> ได้เลย
ในสีชมพูมันจะมีสี
ม่วงครีมนะสวยจัง
อ่า เม็ดมะขามด้วยมัน
นี่นี่นี่
ผสมกันนะครับ
นี่ สวยไหมคะ
คืออย่างนี้เราพูดไปมันก็ไม่เห็นภาพเลยมันต้องมีแอปพลิเคชันไลน์
นี่ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ
จะได้ส่งรูป
ม่วงครีมค่ะ
ส่งรูปส่ง
ม่วงครีมค่ะถ้าวางผ้าก็จะวางเป็นลักษณะแบบนี้
ให้ ใจ
นะคะวางแบบนี้เลยนะคะชุดออกมาจะเป็นแบบนี้เลย
มีรูป
ม่วงครีมค่ะ ถ้าชอบม่วงครีมนะถ้าชอบเฉดสีม่วงเลือกผืนนี้เลยแล้วตัดเป็นทรงนี้คุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะใส่ไซส์อะไรรอบอกเอวแล้วก็สะโพกเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงความยาวของชุดรวมไปถึงความยาวของชุดคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย
ใช่ เราพูดไปมันไม่เห็นภาพ มันต้องมีเล่นไลน์
นะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะ
ร้อยเอ็ดครับ อำเภอเมือง
เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะ
อำเภอเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด แต่ว่าพวกผมก็
สวยเห็นไหม
ออนไลน์ทั่วประเทศเลย
ติดต่อสั่งตัดได้เลยค่ะชอบลายอะไรสีอะไรนะคะคุณลูกค้าเบื้องต้นได้เลยบอกได้เลยนะ
ไม่ได้ฟัง เมื่อก่อน
อันนี้สีแดงเหรอ
ชอบ ออกเยอะเป็น
แดงขาวค่ะ
ขายออนไลน์
อันนี้แดงขาวค่ะ แดงขาวสวยมากถ้าตัดแบบเป็นลายทั้งตัวเหมือนที่นุ่มบอกเป็นลายสกอตทั้งตัวตรงตัวนะคะตรงตัวชุดเนาะตรงตัวชุดนะคะบอกว่าขอลายสกอตทั้งตัวเนาะแล้วก็ตรงแขนกับตรงปลายกระโปรงนะคะใช้เป็นเชิงผ้าได้อย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถบอกได้เลยนะคะตามนี้ได้เลยหรือว่าจะวางรูปแบบผ้าเหมือนที่นุ่มวางแบบนี้ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ
มีเยอะ มีหลายคน มีหลายสีเลยครับ มันมีหลาย
ชุดนี้
สารพัดที่จะเล่าเลย
1,590 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทค่ะ
คิดมโนไปไม่ได้
แล้วอีก 590 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะชอบใช่ไหมนุ่มก็ชอบนุ่มชอบแบบว่ามีอะไรที่มันมากมายมากกว่า
ส่งรูปให้กันเลย กัน ลูกค้าเลือกของได้เลยครับเลือกของเลือกของได้เลย
ชอบใส่แบบนี้แหละค่ะ
อยากได้แบบไหนได้
เราก็อยากทำให้มันมีความหลากหลายเนาะอันนี้ความยาวแขนอยู่ที่10นิ้วค่ะยาวนะ10 นิ้วก็คือจะเป็นคุม
ทำได้หมด
ด้านบนนะคะแขนช่วงบน10นิ้วมาตรฐานค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะถ้าชอบสวมใส่ชุดเดทนะคะถ้าชอบสวมใส่ชุดเดทคุณลูกค้านะคะสามารถลองสั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้วันนี้นะคะนุ่มเลือกใช้นะคะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ
ตามเลยโปรโมชั่น
ซักเครื่องได้นะสีไม่ตกค่ะ ซักเครื่องได้เลยสีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายมากๆนะคะใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางแค่นั้นเองใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางแค่นั้นเองค่ะคุณพี่ขาคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะสีกรมเข้มไหม
เรื่อง
สีกรมเข้มนะคะครีม
ขอบพระคุณครับ
สีกรมเข้มครีมค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีกรมเข้มครีมค่ะ โอเคนะกรมเข้มเลยค่ะ ไม่ใช่ดำนะ เป็นสีกรมเข้มค่ะไม่ใช่สีดำค่ะ ของเราจะบอกตามจริงเลยนะคุณลูกค้าขา ของเราจะเป็นสีกรมเข้มค่ะเพราะเราไม่ทอขาวดำนะคะ โอเคนี่ค่ะ จะเป็นกรมเข้มแล้วก็ครีมค่ะ นี่อันนี้ก็วางลายผ้าแบบนี้เห็นไหมแต่ถ้าตัดเป็นชุดก็มันก็สวยมันก็จะเข้มกว่าชุดที่นุ่มใส่อยู่นะคะ
ถ้าชุดสาเกต
สวยมาก
หน้ากว้างยาวแต่นุ่มเมตร 1.80 เมตรเลย
ใช่ใช่ มาตรฐานผ้าทอเครื่องเลยค่ะ เมตรคูณเมตร80ค่ะ อันนี้จะเป็นกลมเข้มครีมค่ะ กลมเข้มครีมก็สวยนะคะถ้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองสั่งซื้อ2ชิ้นนะถ้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองสั่งซื้อ2ชิ้นคุณลูกค้าขา400 บาทจัดส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อผ้าจากร้านของเรานะคะไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะก็นำผ้าที่เราจำหน่ายนี่แหละค่ะมาตัดเป็นชุดเดรสมาตัดเป็นเสื้อตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอยู่เนาะแล้วคุณลูกค้าชอบใช่ไหมคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจใช่ไหมคะคุณลูกค้าก็สามารถเข้าดูเข้าชมได้รีวิวสินค้าเรามีให้ดูให้ชมมากกว่า 11,000 รีวิวในวันนี้นะ 11,000 รีวิวเลยค่ะพี่เข้าดูเข้าชมได้เลยตอนนี้อยู่ในไลฟ์สดอยู่ในช่อง YouTube นะเข้ามาดูเข้ามาชมนะคะขอบพระคุณมากๆเลยเข้ามาดูเข้ามาชมกดไลค์ด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะกดไลค์กดติดตามให้ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการ
เอายังไงก่อน
คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ผืนนี้ก็สวย อันนี้แดงส้มจ้ะ ผืนนี้แดงส้มค่ะ
ใช้เวลาตัดประมาณอาทิตย์หนึ่ง
สดใสด้วย
ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรครับจะได้
สดใสด้วยเห็นไหมคะถ้าเป็นลายสกอตทั้งชุดนะจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม
อยากเร็ววันเดียวช้า
แล้วก็อันนี้ค่ะสวยค่ะ
ก็ประมาณ
สวยมากเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะชุดนี้
12วัน ตอนนี้วันนี้ 23 22
1,590 บาทชุดนี้ 1,590 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะอยากวางรูปแบบลายผ้าแบบไหนบอกได้วางเหมือนที่นุ่มวางเลยสวยดีใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะมันก็จะเป็นการวางลายผ้าอีกหนึ่งรูปแบบการโชว์ลายผ้าที่เป็นผ้าขาวม้าจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นลายสก๊อตอย่างเดียวนะคะคุณลูกค้าขาลายสก๊อตอย่างเดียวมันก็จะเหมือนผ้าทั่วๆไปที่เขาทอเป็นลายสก๊อตแต่ถ้าเป็นผ้าขาวม้าไทยแลนด์นะคะฝรั่งเขาบอกจะเรียกว่าผ้าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ว่า ไม่ได้ตัดอย่างเดียว
ผ้าขาวม้าของไทยใช่ไหมก็เรียกว่าลายสก๊อตนะคะคุณลูกค้าขาลายสก๊อตไทยแลนด์นะก็จะเป็นแบบเป็นผ้าลายสก๊อตที่มีเชิงผ้าด้วยนะคะคุณลูกค้าขาเขาเรียกแบบนี้เลยนะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะ
ฝาก ด้วยนะ
ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาถ้ารีบคุณลูกค้าต้องรีบ
มีกระโปรงมีอะไรใช้
confirm งานแล้วก็โอนมัดจำให้ด้วยนะคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเสื้อติดต่อสั่งตัดผ้าถุงติดต่อสั่งตัดกระโปรงหรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดรสรูปแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าขา
อันนี้อะไรนะครับพี่
ขอบพระคุณมากๆเลย
อันนี้อะไรตัว
<laughs> นะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยให้คุณพี่ที่ทักมาหน้า
สองตัวเลย
YouTube หรือเปล่า
โอ้สองตัวมันเงินตั้ง 5,000
นี่ค่ะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆงานผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่
2,500 ครับพี่ เป็น
สนใจติดต่อสั่งตัดเนาะ
กระสอบผ้าครับอาจารย์
ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ ชุดไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยรูปแบบไหน
ค่าตัด
ถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่นถอดให้นะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ
เอง
ถ้าชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย
คือเฉพาะผ้าครับพี่ถ้าลูกค้าซื้อผ้าไปตัดเอง
0890416008 0890416008 หรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะสนใจนะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่าตัดก็ไม่ได้ครับพี่ที่ตัด 900 ครับ
<laughs> หน้าร้านอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขาสวยเนาะดูสิ
ค่า ที่ร้อยเอ็ดนี่ไม่ต่ำกว่า1,500นะพี่ทุกร้านเลย
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงชมแดงส้มค่ะ
รวมเลย
ของเราจะเป็นแดงส้มนะคะผืนนี้ก่อนสีแดงส้มผืนนี้สีแดงส้มค่ะ
แต่
คุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้2ผืนนะ สั่งซื้อ2ผืนนะ ไปตัดชุดเดรสต้องใช้2 ชิ้นค่ะ
ที่ลูกค้าที่เคยตัดตัวแรกเนี่ยเขาจะสั่ง
นี่ สวยเห็นไหมอันนี้จะเป็นสีกรมเข้มค่ะ
ทีละสองสามตัว โดยเฉพาะผ้าคาดเขาจะชอบมาก
กรมเข้มครีมค่ะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นแดงค่ะ แดงขาวค่ะ
เขา ตัดสีสวยมาก
แดงขาวค่ะ
เขาก็จะประมาณนี้แหละเขาก็บอกเขา
สวย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้
ตัวนี้
หรือว่าชอบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทย ดูแล้วใส่ได้ดูแล้วใส่สวย แล้วก็น่ารักแบบนี้ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะ อันนี้จะเป็นม่วงครีมค่ะ ผืนนี้จะเป็นม่วงครีมค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ชุดไทยชุดเดรสสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาเราต้องไม่พลาด
แต่ว่าถ้าเบอร์โทรพี่น้องโทรให้
เราต้องมีกระเป๋าสวยๆถือออกงานด้วยนะคะ สีขาวสีน้ำตาลเลือกได้เลย สีขาวสีน้ำตาลเลือกได้เลยค่ะ 1,590 บาทแถมฟรีกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้แถมเพิ่มเติมให้อีก1ใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ชอบชุดรูปแบบไหน วันนี้เรามีมากมายหลากหลายชุดให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเลยเนาะ
ราคาลูกค้าใหม่นะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ชุดนี้เหรอ ชุดนี้เรียกว่าชุดเดทนะคะ ชุดเดทแล้วก็มันจะเป็นปลายหางปลาเนาะ
2,500 บาท
<laughs> ชุดเดทหางปลา
รวมค่าส่งครับ
ชุดเดทหางปลาวันนี้คุณลูกค้าขากับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อน 1,590 บาท
500 บาท
งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทค่ะพี่ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยถ้าชอบสนใจให้นุ่นตัดให้นะคะ
โอเคครับ
สวยน่ารักแบบนี้แหละค่ะ สวยแล้วก็น่ารักแบบนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ
แล้วขอ